สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำข้อความแบบเป็นข้อความ Cinematic สักหนึ่งรูปแบบนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ มาถึงเพื่อนๆก็สร้างข้อความมาเลยนะ ผมก็จะพิมพ์ข้อความขึ้นมาสักหนึ่งคำแล้วกัน เขียนถูกไหม ก็เป็นข้อความอะไรของเพื่อนๆก็ได้นะ จริงๆการทำข้อความแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปใส่กับพวกหนังสั้นหรือ MV หรืออาจจะเป็น รายการอะไรก็ได้นะ จริงๆแล้วก็ไปขึ้นชื่อขึ้นอะไรกันนะ วิธีการทำพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกแค่ Transition เข้าออกของข้อความประมาณนั้นนะ พอพิมพ์ได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็มาเลือกฟอนต์แล้วกันผมจะใช้เป็นฟอนต์ ก็เลือกมาสักหนึ่งฟอนต์นะ ผมจะใช้ฟอนต์นี้แล้วกันแล้วก็ผมจะปรับให้มันห่างหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันดูอึดอัดนะ ผมอาจจะเอาประมาณนี้ แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วก็ปรับให้ตรงนี้มันเป็น Center Align Text นะครับ แล้วก็ปรับตรง Position ครับ กด Reset แล้วก็ปรับให้อยู่ตรงกลางหรือตามตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการแล้วกันผมเปลี่ยนฟอนต์ดีกว่า ผมใช้ฟอนต์ Gotham ดีกว่า ผมเอาฟอนต์นี้แล้วกัน ฟอนต์นี้นะ ผมก็จะเอาฟอนต์นี้ แล้วก็เพื่อนๆปรับแต่ง ปรับสี ปรับเงา ปรับอะไรได้ตามใจชอบเลยนะ ผมเปลี่ยนเงาหน่อย สีดำ แล้วก็ ฟุ้งๆหน่อย ประมาณนี้ โอเคยัง ผมปรับเงาอีกนิดนึงแล้วกัน ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปสอนเกี่ยวกับฟอนต์คล้ายๆประมาณนี้แหละในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยแหละ แต่คือในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งอะที่ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆอะก็เลื่อนลงสักนิดนึง แล้วก็ผมจะทำให้มันแบบค่อยๆซูมแล้วกันนะผมจะทำให้มันค่อยๆซูม ก็มาที่ตรงนี้ครับ สเกลนะ สเกลนี้เนี่ยเป็นสเกลของตัวข้อความเลยนะ เป็นสเกลข้อความนะ ให้เพื่อนๆครับมาที่ตรงสเกลของมัน แล้วก็อาจจะปรับเหลือสัก 85 แล้วกัน อาจจะ 85 หรืออาจจะสัก 90 แล้วกันนะ 90 แล้วก็ผมก็จะเลื่อนเส้นออกมาประมาณนี้ แล้วก็อาจจะพิมพ์สัก 110 แล้วก็เลื่อน keyframe นี้ไปให้สุดเลยนะ เราลองดูว่าไอระยะที่มันซูมเนี่ย ระยะเวลาเนี่ยเราพอใจยังเร็วช้าไปอะไรยังไงเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดช้าไปเร็วไปเพื่อนๆก็สามารถปรับ keyframe ได้นะก็ลองปรับมา ผมก็อาจจะเพิ่มไปสัก 120 แล้วกัน มันช้าไป แล้วก็ดึงออกไป ประมาณนี้ play ดู ประมาณนี้กำลังดี แล้วก็กลับมาที่เฟรมแรกนะ พอมาที่เฟรมแรกแล้วเนี่ย ผมจะใส่ blur แล้วกัน BLUR มาที่ Effect นะครับ แล้วก็ blur BLUR ใส่ Gaussian Blur ลาก Gaussian Blur มาใส่ในตัวข้อความของเรา แล้วก็อ่ะมันอยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนนะครับลองปรับดูว่าเราชอบเบลอประมาณไหน อันนี้คือเป็นตัวเข้านะ ตัวเข้าเราอาจจะให้มันเบลอมากๆเลย อาจจะใส่ไปสัก 150 ไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนกด toggle animation ของตัว blurriness นะ กดไปเลย แล้วก็เลื่อนเส้น playhead ออกมาสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็พิมพ์0ไปเลย เพื่อให้มันแบบหายเบลออะประมาณนี้ลอง play ดู เห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ทั้งหลังทำเหมือนกันนะ เอาเส้นไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็กด add keyframe ขึ้นไป 1 ตัวก่อนนะ แล้วก็เลื่อนเส้น playhead ออกไป แล้วก็เราจะก๊อปตัว keyframe แรกเลยก็ได้นะ กดที่ตัว keyframe แรกแล้วกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แล้วก็ดึง keyframe นี้เนี่ยไปหลังสุด มันก็จะเป็นตอนออกเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่มันยังแบบมันยังแข็งไป เราจะใส่ fade ให้มัน วิธีการใส่ fade เนี่ยเพื่อนๆก็มาที่ keyframe ตัวนี้นะเรากดมานี่ มาที่ keyframe ตัวนี้ก่อน แล้วเราก็เลื่อนลงนะ เลื่อนลงมาที่ opacity นะ ให้เพื่อนกดนี่นะ toggle animation ของ opacity นะ แล้วก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปที่เฟรมแรกนะ แล้วก็ให้เพื่อนครับปรับตรงนี้เป็น0นะปรับตรงนี้เป็น0เพราะว่าไอ้ keyframe นี้เนี่ยมันเป็นที่ 100 แล้วนะ แล้วเราก็กลับมาที่ตัว keyframe ตัวนี้ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะ go to next keyframe กดไปให้ได้ตัว keyframe นี้นะ กดไปอีกทีนึงเราก็เลื่อนลงมาที่ opacity นะ กด add ไป1ทีเราก็จะได้ keyframe ที่ 100 นะ มันก็จะตรงระยะเวลาเดียวกันกับตัวเบอร์ของเรา แล้วก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยออกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ไป0 enter แล้วก็ดึง keyframe นี้ไปหลังสุด ตอนนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ปุ๊บ ซึ่งวิธีแบบนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเพิ่มแบบให้มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าให้มันออกแนวกว้างอ่ะก็คือเพิ่มแนวกว้างให้มันอ่ะให้มันออกแบบวิ่งออกกว้างๆขึ้นอ่ะอันนี้มันเหมือนแบบซูมปกติใช่ไหมวิธีการทำก็ให้เพื่อนๆมาที่เฟรมแรกของตัวข้อความของเราเนี่ยแหละ เราจะมาทำในส่วนของสเกลเหมือนกันนะ แต่คือเป็นสเกลของ Vector Motion แล้วนะ ทีแรกเนี่ยที่เราทำสเกลเนี่ยเป็นสเกลของตัวข้อความใช่ไหมแต่ตอนนี้เราจะทำสเกลของตัว Vector Motion แล้วนะ ให้เพื่อนๆครับมาตรงนี้ครับ ติ๊กคำว่า Uniform Scale ออกนะ ติ๊กออก เราจะทำแค่แกนเดียวนะ เราจะทำแค่แกนเดียว ก็คือเราจะทำแค่ความอ้วนของมันอะความกว้างอะเรียกว่าความกว้างแล้วกัน ก็คือให้เพื่อนกดที่ Scale Width อย่างเดียวนะ กดตัว Toggle Animation นะ กดไป 1 ที แล้วก็ตรงนี้เราอาจจะปรับที่ 90 ก็ได้อะ90 เราดู เดี๋ยวเราดูก่อนว่า 90 เนี่ยมันบีบเกินไปไหม แล้วเราก็เลื่อนเส้น Playhead ออกมาสักระยะประมาณนี้แล้วกัน เรายังไม่ต้องเอาให้สุดหรอก แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยลองปรับดูสัก 115 แล้วกันอ่ะ115กำลังสวยไหม เพื่อนๆคิดว่าสวยยัง ถ้าเกิดคิดว่ามันยังไปได้อีกเนี่ย เราก็เพิ่มไปอีกก็สัก 120 ประมาณนี้ยังได้อยู่ แล้วก็ดึง keyframe นี้เนี่ยไปหลังสุด แล้วเราลอง play ดูนะครับว่ามันจะสวยงามกว่าไหม เห็นไหมมันจะออกไปแนวกว้างด้วย มันจะออกไปแนวกว้างด้วย ซึ่งมันจะทำให้แบบมันจะดู cinematic มากอะ่ะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันช้าไปเร็วไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับ keyframe ได้อย่างที่ผมเคยบอกตลอดนะ เรื่อง keyframe อ่ะ เพื่อนๆสามารถปรับกันเองได้ แต่ผมคิดว่ามันเร็วไป ผมก็จะไปที่ keyframe สุดท้ายนะ เราก็กดที่ตัวนี้ ผมจะปรับที่ 110 พอ 110 แล้วก็ไอตัวข้างล่างอีกที่ผมปรับสเกลมานะ ผมก็จะปรับเป็น 110 เหมือนกัน แล้วเราลอง play ดูใหม่ มันจะช้าลงสักนิดนึง แล้วก็เพื่อนๆจะไปเปลี่ยนคำอะไรก็เปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟอนต์แล้วกัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฟอนต์นี้ เป็นฟอนต์นี้ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนข้อความเป็น ชื่อผมไปเลยแล้วกัน เอาง่ายๆ ปรับเป็น ปรับ ขนาดใหญ่นิดนึง ลอง play ดู ชื่อผมจะเป็นยังไง เห็นไหม ตัดหนังสั้น ตัด MV ตัดอะไรก็ว่ากันไป แล้วเวลาเลื่อนตำแหน่งเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลื่อนตำแหน่งโดยใช้ตัวนี้ เลื่อนลงมาล่างสุดนี่ครับ ตัว motion นี่นะ กดที่ motion ได้เลย แล้วกดตัว V แล้วเลื่อนได้เลย แล้วก็ play ฟึบ เห็นไหม แล้วก็เบลอเป็นไง เบลอแบบละลายทิ้งไปเลย ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วกันนะครับสำหรับการทำ Transition ใส่ในข้อความเราแบบเท่ๆสักหนึ่งวิธีนะ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตวิธีการทำแบบ Transition เท่ๆ Cinematic อีกสักหนึ่งรูปแบบแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ